เมื่อคำพูดกลายเป็นสีสัน และเสียงกลายเป็นอารมณ์ ขอเชิญคุณมาพักผ่อนใจกับนิยายบรรยาย ที่จะทำให้คุณรู้สึก เหมือนกำลังอยู่ในเรื่องราวนั้นจริงๆ กับช่องหมึกแห่งอารมณ์ พร้อมพาคุณเดินทางไปในโลกของจินตนาการ พร้อมแล้วเมื่อฟังกันเลยนะคะ
เรื่อง The Omega สงครามแอนราชินี
ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงไป หลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่ทำให้สายพันธุ์มนุษย์เกือบสูญพันธุ์ เหลือเพียงสองสายพันธุ์ที่อยู่รอดมาได้คือ โอเมก้า และอัลฟา โอเมก้าคือผู้หญิงที่มีร่างกายอ่อนแอ แต่สามารถตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกได้ ส่วนอัลฟาคือผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีร่างกายแข็งแรง ใหญ่โตกว่าโอเมก้า และมีอวัยวะเพศชายที่สามารถสืบพันธุ์ได้ ในโลกนี้ โอเมก้ามีจำนวนมากมายเกินไป ขณะที่อัลฟามีเพียงหยิบมือเดียว ทำให้เกิดการแย่งชิงอัลฟาอย่างรุนแรง ราชินีแห่งนครมิราเจ ราชินีลีลาวดี ผู้ปกครองนครมิราเจ เป็นโอเมก้าที่มีความงดงามและฉลาดเฉียบแหลม นางรู้ดีว่าการอยู่รอดของอาณาจักรขึ้นอยู่กับการมีอัลฟาเป็นคู่สมรส ข้าจะต้องได้อัลฟาเซเรนามาเป็นของข้า ราชินีลีลาวดีกล่าวกับขุนพลของนาง ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีใดก็ตาม เซเรนาอัลฟาที่งดงามและแข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดิน กำลังถูกราชินีจากหลายนครพยายามเกลี้ยกล่อม แต่นางยังไม่ยอมผูกมัดกับใครสักคน ราชินีแห่งนครเอเธอเรียล ราชินีอิสรา ผู้ปกครองนครเอเธอเรียล เป็นคู่แข่งขันที่สำคัญของราชินีลีลาวดี นางมีกองทัพที่แข็งแกร่ง และมีทรัพยากรมากมาย เซเรนาจะเป็นของข้าเท่านั้น ราชินีอิสราประกาศต่อหน้าราชสำนัก ข้าจะมอบให้นางทุกสิ่งที่นางต้องการ การแย่งชิงอัลฟาไม่ได้เป็นเรื่องของความรักเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ ราชินีแต่ละนครต้องการให้อัลฟาให้กำเนิดทายาทที่จะรับช่วงต่อบัลลังก์ ทางเลือกของเซเรนา เซเรนาอัลฟาผู้ยิ่งใหญ่ ยืนอยู่ท่ามกลางการเกลี้ยกล่อมจากราชินีหลายพระองค์ นางรู้ดีว่าตนเองจะต้องเลือกหลายคนเป็นคู่ครอง เพื่อการสืบพันธุ์และความอยู่รอดของมนุษยชาติ ข้าจะยอมรับเงื่อนไขนี้ เซเรนากล่าวในที่ประชุมใหญ่ แต่ข้าจะเป็นผู้เลือกเองว่าจะรับใครเป็นคู่ครอง ประกาศนี้ทำให้เกิดความตื่นเต้นและการแข่งขันที่รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีก ในหมู่ราชินีโอเมก้า การแข่งขันเพื่อชิงชัย ราชินีลีลาวดีจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อต้อนรับเซเรนา นางแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายที่เซ็กซี่และมีเสน่ห์ที่สุด ข้าจะมอบทุกสิ่งให้เจ้า ราชินีลีลาวดีกระซิบข้างหูเซเรนา รวมทั้งตัวข้าเองด้วย ส่วนราชินีอิสราก็ไม่ยอมแพ้ นางเชิญเซเรนาเข้าไปในวังที่หรูหราที่สุด และเสนอข้อตกลงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ข้าจะยกอาณาจักรทั้งหมดให้เจ้า และข้าจะให้กำเนิดลูกหลานมากมายเพื่อเจ้า ราชินีใหม่เข้าร่วมการแข่งขัน ราชินีนิรันดร์จากนครแห่งทะเลทราย ก็เดินทางมาเพื่อเข้าร่วมกันแย่งชิงเซเรนา นางเป็นโอเมก้าที่มีความงดงามแปลกประหลาด และมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใคร ข้าจะสร้างสวรรค์บนโลกให้เจ้า ราชินีนิรันดร์กล่าว พร้อมกับนำเซเรนาไปชมสวนที่สวยงามที่สุด การแข่งขันระหว่างราชินีโอเมก้า เป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยความเย้ายวน และการดึงดูดใจ แต่ละคนพยายามแสดงให้เห็นว่าตนเองเป็นคู่ครองที่ดีที่สุดสำหรับเซเรนา เซเรนาเริ่มรู้สึกว่าการเลือกเพียงคนเดียวจะทำให้เกิดสงครามระหว่างอาณาจักร นางจึงตัดสินใจที่จะรับทั้งสามราชินีเป็นคู่ครอง ข้าจะสร้างอาณาจักรใหม่ เซเรนาประกาศ ที่ราชินีทั้งสามจะร่วมปกครองไปด้วยกัน ข้อเสนอนี้ทำให้เกิดความประหลาดใจและความลังเล แต่ในที่สุดทั้งสามราชินีก็ยอมรับ เพราะพวกนางรู้ว่า นี่คือทางเลือกเดียวที่จะนำมาซึ่งสันติภาพและการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ อาณาจักรใหม่ที่ชื่อว่า เอเดน ถูกสร้างขึ้น โดยมีเซเรนาเป็นจักรพรรดิและราชินีทั้งสามเป็นจักรพรรดินี ในอาณาจักรนี้เซเรนาจะต้องแบ่งเวลาอยู่กับราชินีแต่ละพระองค์ เพื่อให้พวกนางสามารถให้กำเนิดลูกหลานที่จะสืบทอดเผ่าพันธุ์ได้ ในวังแห่งใหม่ เซเรนาจะต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตร่วมกับราชินีสามพระองค์ ที่มีบุคลิกที่แตกต่างกัน ราชินีลีลาวดี มีความเย้ายวนและรักใคร่ นางจะคอยดูแลเซเรนาด้วยความอ่อนโยนและมีเสน่ห์ ราชินีอิสรา มีความแข็งแกร่งและมีความเป็นผู้นำ นางจะเป็นที่ปรึกษาและเป็นพลังใจให้กับเซเรนา ราชินีนิรันดร์มีความลึกลับและมีปัญญา นางจะเป็นผู้ให้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องต่างๆ เข้าหอคืนแรกกับราชินีลีลาวดี ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ทิ้งแสงสีทองอร่าม ส่องผ่านหน้าต่างหอคอยสูงของวังเอเดน เซเรนายืนมองออกไปยังสวนที่แผ่กว้างใต้ตัว ใจคิดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในชีวิตนาง เจ้าดูวิตกใจมาก เสียงอันไพเราะของราชินีลีลาวดีดังขึ้นจากข้างหลัง เซเรนาหันไปพบกับสายตาที่เปล่งประกายด้วยความอ่อนโยน ข้าแค่ ยังไม่เคยชินกับสิ่งเหล่านี้ เซเรนาตอบด้วยเสียงเบา ใจยังคงสั่นคลอนด้วยความรู้สึกที่ปนเปกัน ราชินีลีลาวดีค่อยๆเดินเข้าใกล้ ชายกระโปรงผ้าไหมสีขาวของนางปลิวไสวเบาๆในสายลม ข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้า นางกล่าวพร้อมยื่นมือออกมาแตะแขนของเซเรนาเบาๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ย่อมทำให้เราหวั่นใจ การสัมผัสนั้นทำให้เซเรนารู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลผ่านร่างกาย นางมองลงไปที่มือเล็กนุ่มนวลของราชินีลีลาวดีที่วางอยู่บนแขนของนาง เจ้าไม่ต้องกังวล ราชินีลีลาวดีกระซิบเบาๆ เสียงของนางมีความอบอุ่นที่ทำให้ใจของเซเรนาสงบลง เซเรนาเงยหน้าขึ้นมองสายตาของราชินีลีลาวดี ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนของนางเปล่งประกายด้วยความจริงใจ ทำให้เซเรนารู้สึกถึงความอบอุ่นและการยอมรับ ข้าเกรงว่าจะทำให้เจ้าผิดหวัง เซเรนาสารภาพความกังวลของตนเอง ราชินีลีลาวดียิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังหรอก นางค่อยๆเลื่อนมือขึ้นมาแตะแก้มของเซเรนา ข้าเห็นความดีงามในใจของเจ้าตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ใจของเซเรนาเต้นแรงขึ้นเมื่อรู้สึกถึงความอบอุ่นของฝ่ามือราชินีลีลาวดี การสัมผัสนั้นช่างอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรัก ข้าอยากให้เจ้ารู้ว่า ราชินีลีลาวดีค่อยๆเข้าใกล้มากขึ้น ข้าไม่ได้เลือกเจ้าเพียงเพราะหน้าที่ หรือเพื่อการสืบพันธุ์เท่านั้น เซเรนาเงยหน้าขึ้นมองด้วยความสงสัย แล้วทำไมล่ะ เพราะใจของข้าเลือกเจ้า ราชินีลีลาวดีกระซิบเบาๆใกล้ใบหูของเซเรนา ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ข้าก็รู้แล้วว่า เจ้าคือคนที่ข้าต้องการจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน คำพูดเหล่านั้นทำให้เซเรนาสะดุ้ง ใจเต้นโครมคราม ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจเป็นเวลานานเริ่มผุดผาดขึ้นมา ข้าก็ เซเรนาเริ่มพูด แต่ราชินีลีลาวดีเอานิ้วมาแตะที่ริมฝีปากของนางเบาๆ ไม่ต้องรีบพูดอะไร ราชินีลีลาวดีกล่าวด้วยเสียงอันอ่อนหวาน ให้ใจของเราค่อยๆเข้าใจกันไป ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัด แต่กลับเต็มไปด้วยความหวานหวาน ดวงตาของทั้งคู่จ้องมองกันและกัน ราวกับกำลังพูดคุยกันด้วยสายตา ราชินีลีลาวดีค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น จนเซเรนาสามารถได้กลิ่นหอมอันละเอียดอ่อนของน้ำหอมจากร่างกายนาง กลิ่นดอกมะลิผสมกับกลิ่นหวานอ่อนๆ ที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ข้าอยากให้เจ้ารู้สึกสบายใจ ราชินีลีลาวดีพูดพร้อมกับยกมือขึ้นมาปรับผมของเซเรนาให้เรียบร้อย การสัมผัสที่อ่อนโยนนั้นทำให้เซเรนาปิดตาลง รู้สึกถึงความสุขสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน เจ้าใจดีกับข้ามาก เซเรนาเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเบา เพราะข้ารักเจ้า ราชินีลีลาวดีตอบอย่างจริงใจ คำว่ารักนั้นลอยอยู่ในอากาศระหว่างพวกนาง ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไป เซเรนาเปิดตาและมองเข้าไปในสายตาของราชินีลีลาวดี เห็นความจริงใจและความรักที่แท้จริง ราชินีลีลาวดีค่อยๆก้มหน้าลงมาใกล้ใบหน้าของเซเรนา ถ้าขอจูบเจ้าได้ไหม นางถามด้วยเสียงแผ่วเบา เซเรนาพยักหน้าเบาๆ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงเสียงของมันเอง เมื่อริมฝีปากทั้งคู่สะบัดกัน ดูเหมือนเวลาจะหยุดนิ่ง เป็นการจูบที่อ่อนโยนและเต็มไปด้วยความรัก ไม่ใช่ความต้องการ แต่เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อกัน เมื่อแยกออกจากกัน ทั้งคู่ยังคงจ้องมองกันด้วยสายตาที่เปียกน้ำ ถ้าจะดูแลเจ้าให้ดี ราชินีลีลาวดีกระซิบ และข้าจะรอเจ้าจนกว่าเจ้าจะพร้อม เซเรนาพยักหน้าและกอดราชินีลีลาวดีเข้าหา รู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยในอ้อมกอดของนาง นั่นคือจุดเริ่มต้นของความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากใจจริง เมื่อคืนค่อยๆเข้ามา ทั้งคู่ก็ยังคงกอดกันอยู่ใกล้หน้าต่างใต้แสงดาวที่ส่งลงมาจากบนฟ้า มอบความรู้สึกที่แสนหวานและความสงบให้กับใจของทั้งคู่